สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่สวนสวยสไตล์ tropical ที่มีนบุรีครับจะสวยและน่าสนใจขนาดไหนตามมาดูเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Trees and Co ครับผมบอกได้คำเดียวครับว่าสวนที่นี่คือจัดได้สวยและลงตัวมากๆแถมที่นี่ยังมีเสียงน้ำตกคอหูของเราเบาๆด้วยนะครับเหมาะมากๆเลยครับสำหรับใครที่อยากใกล้ชิดบรรยากาศในความเป็นธรรมชาติแบบนี้ผมแนะนำมาที่นี่เลยครับ มาชิมเมนูแนะนำของทางร้านนี้กันดีกว่าครับนี่ครับแกงมัสมั่นไก่ ตัวน้ำซุปคือดีมากครับชาเขียวราสเบอร์รี่ปั่น ฝากทุกคนติดตามชมรายการวันเดียวเที่ยวได้เทปเต็มใน EP นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ